สวัสดีครับพี่น้องครับ สองแสบวาไรตี้มากครับพี่น้องครับสองแสบวาไรตี้มากนะครับพี่น้องครับ นะครับ สวัสดี FC แฟนคลับน้องเอ็มเพชรบ้านแพงครับ FC แฟนคลับบอโจยมนินนามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านครับผม FC พลังเงียบพลังบวกพลังรักครับของอีหลาอุ๋งอิ๋งครับผมนะครับ คลิปนี้แกล้งคิวงานครับพี่น้องครับ คิวงานหยังคิวงานของอีหลาอุ๋งอิ๋งครับ นะครับ มื้อนี้ครับไปพบไปพ้ออีหลาอุ๋งอิ๋งได้ที่นะครับ งานกลางวันนะครับพี่น้องครับกลางวันก่อนนะครับเนาะงานแรกเนาะนะครับ งานแรกอยู่นี่เลยครับ ตั้งงีศูนย์ สาขาอุดร ตั้งไม่โมเมนต์ครับตั้งงีศูนย์ซุปเปอร์สโตร์ นะครับตั้งงีศูนย์ซุปเปอร์สโตร์นะครับสาขานาดี นะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับนั่นคือหยังครับพี่น้องงานเถ้าแก่น้อยครับ ที่ราเป็นพรีเซนเตอร์ครับพี่น้องครับ นะครับงานเถ้าแก่น้อยครับพี่น้องครับ นะครับพี่น้องอุดรไปให้หลายๆครับวันเสาร์เหงาได้ไงครับพี่น้องครับ งานเริ่ม 5 โมงแลงเนาะถึงทุ่มหนึ่งเนาะเห็นเราเองแจ้งไว้นะครับเนาะ เห็นที่ ในเพจในเฟซบุ๊กส่วนตัวเราเองนะลงไว้นะครับเนาะ ตั้งงี้ศูนย์ซุปเปอร์สโตร์สาขานาดีครับนะครับพี่น้องจังหวัดอุดรธานีครับ นะครับ นี่คืองานแรกนะครับสวัสดีครับพี่น้อง นะครับ ผู้ใดไปซื้อเถ้าแก่น้อยในงานนะครับได้เข้างานฟรีนะครับเนาะน่าจะ300 บาทที่เก่าแหละครับเนาะพี่น้องเนาะ นะครับนี่ครับงานแรกครับสำหรับลูกสาวหลาวของเฮาครับพี่น้องครับ สำหรับลูกสาวแห่งชาติของเฮาครับนะครับสำหรับงานแรกนะครับเนาะ นะครับ ส่วน งานที่2อยู่กุดดินจีนะครับเนาะอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับพี่น้องครับน่าจะบ่ไกลจากอุดรไปเลยนะครับงานไกลกันวิ่งได้ครับ2งานครับมื้อนี้ครับ นะครับสาวน้อยเพชรแพงเต็มวงครับนะครับบ้านกุดดินจีเป็นไหมครับอำเภอนากลางเนาะ นะครับจังหวัด หนองบัวลำภูคือเก่าครับมื้อแลงใกล้ๆอุดรครับหนองบัวลำภูใกล้ๆเขตติดต่ออุดรนะครับใกล้อุดรนะครับ ไปให้กำลังใจให้หลายครับนะครับ นะครับ มื้อนี้2คิวงานคือเก่าครับ นะครับ เมื่อคืนนี้เรายิงกะ2คิวงานครับงานแรกกะงาน ท่าน ดร.สุทินคลังแสงเนาะนะครับ งานที่2ก็อยู่นั่นแหละครับบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้ครับ อาญะคือเก่านะครับมื้อแลงก็ต้องอาญะครับวันเสาร์เหงาได้ไงครับพี่น้องครับ2งานครับ นะครับช่วงนี้ก็เขียนว่าน้องวิ่งงานแน่2งานแน่นะครับเนาะนะครับของเราเองของเฮานะครับพี่น้องครับ จังไรก็แล้วแต่นะครับผมนะครับ28นี่อย่าเริ่มเด็ดขาดครับ ขอชั่วโมงละแสนวิวนะครับ I love you ไผหูสิเว้าใส่นะครับนะจัดไปครับพี่น้อง นะครับ นะครับ ถล่มไลค์ถล่มเมนถล่มแชร์ครับ28ตุลาครับปักหมุดไปเลยครับ 28 ตุลาคมนี้ปักหมุดไว้เลยครับ สาวส่ำน้อยคอยฮักครับพี่น้อง ของเพลงใหม่ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งครับ ปล่อยทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับพี่น้องครับ 3 โมงเช้า 9 นาฬิกาครับ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ เข้าไปกดไลค์ กดไลค์ได้เทื่อเดียวนะครับพี่น้อง กดแชร์ แชร์เข้าไปครับหลายๆกลุ่ม คอมเมนต์หลายๆ เพื่อเปิดการมองเห็นให้เพลงติดหนึ่ง ติดมาแรงเร็วนะครับ คันได้ชั่วโมงละแสนครับ 6 ชั่วโมงบ่เหลือครับ หนึ่งมาแรงแน่นอนครับ นะครับ สาวส่ำน้อยคอยฮักครับพี่น้องครับ นะครับ เมื่อคืนนี้อีหล่าก็เอาร้องบนเวทีนะครับ ท่อนสองท่อนนะครับเนาะ ท่อนแรกอะ ท่อน I Love You นี่มีแฟนคลับด้านหน้าเวทีร้องได้แล้วเด้ครับ นี่เพลงมันติดปากติดหูแล้วครับตอนนี้ครับ นะครับ ฉะนั้นแล้วดันให้แตก ดันให้หนึ่งมาแรง ดันให้ 1 วัน 1 ล้านวิว หรือ 2 ล้านวิวไปเลยครับ นะครับ ผมเชื่อว่าพ่อแม่ทุกท่านรอเพลงนี้มานานครับ หรือว่าสิเป็นชาวต่างชาติหรืออื่นๆนะครับ รอเพลงนี้แหละครับ สาวส่ำน้อยคอยฮักครับพี่น้องครับ นะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสองแสบวาไรตี้ไว้หน่อยนะครับพี่น้องครับ นะครับ เอานะครับ ให้กำลังใจหลายๆครับ สำหรับทีมงานรถตู้หรรษานะครับเนาะ นะครับ สองงานคือเก่าครับ มื้อนี้ครับ วันเสาร์เหงาได้ไงครับ เดี๋ยวอีหล่าอุ๋งอิ๋งจะไปพาจวดนะครับผม บายครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ